นิยายวาย เรื่อง เก็บรักไว้ข้างรั้ว
ตอนที่ 9 แฟนของพี่สอง วันต่อมาหลังจากที่พี่บอสมากินข้าวด้วยในครั้งนั้นทุกครั้งที่เจอกันในโรงอาหารเจ้าตัวก็มักจะเข้ามาชวนผมคุยบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนแพรวาอดเอ่ยแซวผมบ่อยๆไม่ได้ว่าพี่เขากำลังตามจีบผม แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคนที่ดูดีขนาดนั้นจะมาตามจีบคนที่ไม่มีอะไรโดดเด่นแบบผมได้ยังไงกันผมคิดว่าพี่เขาคงเป็นคน friendly แบบนี้กับทุกคนมากกว่าจนถึงตอนนี้มันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในสายตาของผม ที่จริงวันนี้พี่เขาก็ตั้งใจจะมากินข้าวด้วยเหมือนเดิม แต่สุดท้ายก็ดันทักมาบอกว่าติดธุระมาไม่ได้ผมกับเพื่อนเลยนั่งกินข้าวกันไปพลางคุยสัพเพเหระฟังเรื่องราวของไทม์ที่เล่าอย่างออกรสออกชาติหมายถึงหัวเราะกันออกรสออกชาตินะครับ ไม่มีหรอกคำปลอบใจแบบในหนังอย่างที่เขาว่ากันว่าเพื่อนแท้เวลาที่เพื่อนล้มต้องหัวเราะซ้ำก่อนแล้วค่อยช่วยพยุงขึ้นฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ไทม์กูละขอยอมใจมึงเลยแพรวาหัวเราะจนตัวโยนขนาดน้องเขาทำถึงขนาดนั้นมึงยังไม่ใจอ่อนอีกฮ่าฮ่า ไทม์แยกเขี้ยวใส่กูไม่ขำปะไอ้แพร แม่มึงนี่ก็จริงๆเลยนะฮ่าฮ่าแพรวายิ่งขำหนักกว่าเดิม ไทม์ถอนหายใจพอเลยกูไม่น่าเล่าให้มึงฟังเลยต้นข้าวมึงพอมีวิธีไหมว่ากูเริ่มจะทนไม่ไหวจริงๆผมยิ้มแห้งๆแห่ๆขนาดตัวเรายังเอาตัวไม่รอดเลยไทม์เพราะงั้นเราคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก แพรวายิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนพูดขึ้นมันจะยากอะไรล่ะไทม์ ไทม์ขมวดคิ้วทันทีพูดงี้แปลว่ามึงมีวิธีหรอแพรวา มึงก็แค่หาแฟนปลอมๆไปหลอกน้องเขาก็จบทีนี้เมื่อขนุนรู้ว่ามึงมีแฟนแล้วน้องเขาจะได้ตัดใจแล้วเลิกยุ่งกับมึง ไทม์ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะทำหน้าตาเหมือนเจอแสงสว่างกลางพายุฝนจริงว่าไทม์รีบหันไปตบไหล่แพรวามึงนี่โคตรฉลาดเลยไอ้แพร แพรวายักไหล่อย่างภาคภูมิใจแน่นอนอยู่แล้วมึงไม่รู้หรอว่ากูอะอย่างเซียนทุกเรื่องจะบอกให้ ไทม์ส่ายหน้าก่อนหัวเราะเบาๆชมนิดชมหน่อยเหลิงเลยนะมึง บรรยากาศรอบโต๊ะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจากการพูดคุยกันของเพื่อนๆผมอมยิ้มเล็กน้อยแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามว่าแผนของแพรวาจะ work จริงๆหรือเปล่าไทม์กำลังเล่าปัญหาชีวิตให้ฟังเหมือนอย่างเคยทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆแล้วก็หัวเราะออกมาแบบที่ไม่คิดว่าจะเครียดกันมาก นี่ยายจุ๋มแกได้ยินข่าวที่เขาลือกันช่วงนี้บ้างหรือยัง เสียงกระซิบของกลุ่มหญิงสาวโต๊ะข้างๆดังขึ้นทำเอาผมที่นั่งติดกับโต๊ะนั้นได้ยินชัดเจนแม้ว่าพวกเธอจะคิดว่าพูดเบาแล้วก็ตาม ใช่ข่าวที่ว่าอดีตดาวคณะนิเทศศาสตร์กำลังดูใจอยู่กับหนุ่มหล่อสมบัติของคณะบริหารปี 3น่ะหรอ ใช่วันนี้ฉันยังเห็นเขาสองคนอยู่ด้วยกันเลยแก ว่าแต่ผู้หญิงชื่ออะไรนะน้ำขิงปีสองปะ เออยายน้ำขิงนั่นล่ะกับพี่สองใช่ไหมการพูดคุยของพวกเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงหัวเราะ แต่ทุกคำที่ได้ยินกลับสะกิดต่อมในหัวผมจนมันรู้สึกชาไปหมด เพราะคำว่าพี่สองดังขึ้นชัดเจนในหูผมต้องพยายามข่มอารมณ์ไว้แต่ความรู้สึกที่เจ็บแปลบขึ้นมาภายในใจมันยังไม่หายไปเลยเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมากดทับหนักทำให้ผมรู้สึกอึดอัดราวกับจมน้ำอยู่ในทะเลแห่งความคิดที่ไม่สามารถหาทางออกได้ เสียดายอาแกฉันเล็งพี่เขาไว้ตั้งนานแล้ว อย่าว่าแต่แกเลยยายจุ๋มฉันเองยังแอบมองพี่เขาอยู่บ่อยๆผมสะดุ้งเล็กน้อยจากภวังค์ความคิดนั้นเมื่อรับรู้ถึงการสัมผัสที่มากุมมือผมเอาไว้ผมเงยหน้าขึ้นไปเห็นว่าแพรวากำลังยิ้มให้และเธอก็กุมมือผมเอาไว้แน่น ต้นข้าวเสียงเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความห่วงใยผมมองหน้าคนที่นั่งข้างๆก่อนจะยิ้มบางๆไม่เป็นไรหรอกแพรวาพยายามข่มอารมณ์ตัวเองให้ดูปกติที่สุดแต่ในใจกลับยังรู้สึกเจ็บเหมือนโดนอะไรบางอย่างบีบคั้นอยู่ทุกวินาทีไทม์ที่นั่งอยู่ข้างๆเอื้อมมือมาขยี้หัวผมเบาๆก่อนจะพูดกับผมอย่างให้กำลังใจมึงก็อย่าไปคิดมากพี่สองเขาคงไม่ได้อะไรกับคนชื่อน้ำขิงนั่นหรอก แม้คำพูดของเพื่อนจะดูเหมือนปลอบใจแต่ความเจ็บปวดที่ผมรู้สึกมันกลับไม่ได้จางหายไปง่ายๆแพรวาหันไปมองไทม์ที่พูดแบบนั้นก่อนจะหันมาพูดกับผมว่าต้นข้าวมึงยังมีเวลาอยู่นะอย่าเพิ่งคิดไปไกล ผมพยักหน้าเบาๆก่อนจะพยายามหายใจลึกๆหวังว่าความรู้สึกนี้จะบรรเทาลงบ้างบางทีข่าวลือก็เป็นแค่ข่าวลือใจเย็นใจเย็นนะต้นข้าวแพรวาพูดอย่างนุ่มนวล เราควรรอให้เรื่องมันชัดเจนก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงเพราะแค่ได้ยินมาจากปากของคนอื่นอย่างเดียวไทม์เอ่ยเสริม เมื่อได้ยินคำพูดของทั้งคู่ผมก็รู้สึกอุ่นขึ้นมาในใจอดไม่ได้ที่จะยิ้มให้ทั้งสองถึงจะเป็นรอยยิ้มที่ไร้ชีวิตชีวาไปหน่อยก็ตามแพรวากับไทม์รู้เรื่องราวทั้งหมดที่ผมแอบชอบพี่สองมาตั้งแต่เด็กเพราะเราเป็นเพื่อนสนิทกันมานานผมเลยเล่าทุกอย่างให้ทั้งสองฟัง ตอนแรกผมก็กลัวว่าจะถูกตัดสินหรือว่าเพื่อนจะรังเกียจที่ผมชอบผู้ชายแต่ทั้งสองกลับไม่รู้สึกแบบนั้นแถมไทม์ยังเข้ามาตบไหล่ผมแล้วพูดเบาๆว่า นี่มันยุคไหนแล้วทุกวันนี้ใครๆก็มีอิสระทางด้านความรักกันทั้งนั้นจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดีซะหน่อย ทั้งสองคอยเอาใจช่วยผมมาตลอด ผมรู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนที่เข้าใจและดีกับผมขนาดนี้ระหว่างที่ทุกคนต่างเงียบงันไทม์กลับพูดขึ้นว่าเราว่าเรื่องนี้รอพี่เขาพูดออกจากปากเองจะดีกว่า อีกฝ่ายมองผมแล้วเอ่ยต่ออย่างหนักแน่นข้าวก็อย่าได้ไปสนใจเลยเจ้าตัวยังไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำเหมือนที่แพรวาบอกนั่นแหละข่าวลือมันก็คือข่าวลือ คำพูดนั้นช่วยสร้างความมั่นใจให้ผมอีกครั้งขอบใจพวกแกมากนะไม่ต้องห่วงเราไม่คิดมากหรอกผมตอบไปอย่างที่คิดถึงปากของผมจะพูดแบบนั้นแต่ส่วนลึกในใจยังคงแอบหวั่นๆอยู่บ้างผมรู้ดีว่าคนอย่างพี่สองไม่มีทางที่จะไม่มีคนเข้ามาชอบหรือเข้ามาขอสานสัมพันธ์กับเขาแน่ๆเพราะพี่สองมักจะเป็นคนที่ดึงดูดสายตาผู้คนรอบข้างเสมอ แต่ที่แปลกคือผมไม่เคยได้ยินหรือเห็นพี่สองมีแฟนมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวและก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะชอบผู้ชายหรือเปล่าหากผมบอกชอบพี่สองออกไปพี่เขาจะคิดยังไงเขาจะรังเกียจที่ผมเป็นเกย์ไหม แล้วยังจะใจดีกับผมเหมือนเดิมหรือเปล่าแม้ว่าการกระทำหลายๆอย่างของพี่สองจะทำให้ผมแอบคิดเข้าข้างตัวเองอยู่บ่อยๆแต่มันก็แค่การคิดเข้าข้างตัวเองเพราะพี่สองไม่เคยพูดหรือทำอะไรที่ชัดเจนว่าเขาชอบผม ผมไม่รู้ว่าเราสองคนจะคิดเหมือนกันไหม แล้วถ้าทั้งหมดนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมคิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวล่ะจะทำยังไง พอกินข้าวกันเสร็จเราก็พากันเดินไปยังห้องเรียนระหว่างทางเพื่อนทั้งสองยังคงคุยกันอย่างสนุกสนานส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเหมือนเคยจากที่ผมกังวลเรื่องพี่สองตอนแรกๆตอนนี้กลับเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างเมื่อได้เห็นเพื่อนๆที่ยังคงมีความสุข มึงเชื่อไหมแพรวากูนี่ถึงกับงงเลยตอนนั้นไทม์พูดพลางหัวเราะ ฮ่าฮ่าไอ้ไทม์แกอะทื่มแพรวาตอบกลับอย่างขำๆจะบ้าหรอกูอะฉลาดสุดในกลุ่มแล้วไทม์พูดอย่างมั่นใจ ขี้โมอีกละแพรวาหัวเราะกับคำพูดของไทม์ เสียงหัวเราะและการพูดคุยทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นอีกครั้งแม้ความกังวลยังคงอยู่ในใจแต่การมีเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างก็ทำให้ผมไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย ผมได้แต่ส่ายหน้าให้กับทั้งสองไม่เบื่อกันเลยจริงๆพวกเราก็เดินมาเรื่อยๆจนมาถึงที่ที่มีต้นไม้ติดกับทางเดินจู่ๆหูผมก็ได้ยินเสียงอันคุ้นเคยดังมาจากหลังต้นไม้ วายเสียงนั้นดังขึ้นด้วยความตกใจ ระวังเสียงอีกเสียงตะโกนออกมาอย่างรวดเร็ว ความสงสัยทำให้ผมไม่รอเพื่อนทั้งสองเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและสิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าทำให้ตัวแข็งทื่อภาพที่ปรากฏคือร่างสูงที่ผมคุ้นเคยยืนโอบกอดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับน้ำขิงพี่สองพูดด้วยน้ำเสียงกังวล ผมยืนนิ่งไปสักพักหัวใจของผมเต้นรัวอย่างผิดปกติไม่เคยคิดว่าจะเห็นภาพแบบนี้เลยมันเจ็บแปลบขึ้นมาทันทีเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคั้นหัวใจจนรู้สึกอึดอัดน้ำขิงคนนี้เองหรอ หญิงสาวเงยหน้าสบตากับอีกฝ่ายรอยยิ้มหวานปรากฏขึ้นบนใบหน้าข้าไม่เป็นไรข้าขอบคุณนะคะพี่สอง แค่ได้ยินเสียงผมก็รู้สึกได้ทันทีว่าเจ้าของเสียงต้องเป็นหญิงสาวที่น่ารักมากแน่ๆแม้จะยังไม่เห็นหน้าเธอชัดๆแต่แค่เสียงก็ดูมีเสน่ห์จนทำให้จินตนาการได้ ผมมองเธอจากด้านหลังร่างบางๆของเธอทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับเธอเป็นอะไรที่บอบบางหน้าทนุถนอมผิวขาวๆแบบที่คนไม่เคยเจอแดดมาก่อนและน้ำเสียงของเธอก็หวานมากหวานจนทำให้ใจของผมรู้สึกเจ็บปวด ทั้งคู่พาออกจากกันก่อนที่พี่สองจะเดินจากไปแล้วน้ำขิงก็วิ่งตามหลังพี่สองไปท่าทางของพี่สองในตอนนี้มันดูเหมือนว่าเขากำลังห่วงใยเธอจริงๆความรู้สึกนั้นมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกหนักอึ้งในใจทุกอย่างที่ผมเคยคิดเกี่ยวกับพี่สองมันเหมือนถูกเปลี่ยนแปลงไปในชั่วขณะนี้มันอะไรกัน มือของผมสั่นนิดๆไม่นานเสียงเรียกชื่อก็ดังขึ้นจากด้านหลัง แต่ในตอนนี้ผมยังไม่สามารถหันไปมองเพื่อนๆได้เลยผมยังคงยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายที่ไม่สามารถจะจัดการมันได้ ไทม์หันมามองแล้วถามอย่างงงๆอยู่ๆมึงรีบเดินทิ้งพวกกูทำไมวะ มีอะไรหรือเปล่าต้นข้าวทำไมทำหน้าแบบนี้แพรวาถามเสียงอ่อนแต่ก็จับสังเกตได้ว่ามีอะไรบางอย่างไม่ปกติผมไม่ได้ตอบทั้งสองในทันที ข้าวมึงเป็นอะไรไทม์ถามเสียงเครียด เปล่าไม่มีอะไรเราแค่ตกใจแมลงสาบหน้าผมพูดขึ้นเร็วๆทั้งที่ในใจมันยังไม่สงบ ฮะไทม์และแพรวามองหน้ากันแล้วพูดขึ้นพร้อมกันแพรวาวิ่งเกาะแขนผมทันทีด้วยความตกใจอยู่ตรงไหนต้นข้าว มันไม่อยู่ตรงนี้หรอกพวกเราเดินผ่านมันมาแล้วผมพูดไปทั้งที่มันเป็นเรื่องโกหกเพราะในใจผมยังคงรู้สึกเจ็บและสับสนจนไม่อยากให้พวกเขารู้ แพรวายิ้มแย่ๆเล็กน้อยจริงหรอค่อยโล่งใจหน่อยงั้นเราไปกันต่อเถอะเดี๋ยวมันบินมาทางนี้จะแย่เอา ผมตอบเสียงเบามือที่เกาะแขนแพรวาเริ่มเย็นลงไปพร้อมๆกับความคิดที่วงเวียนในหัวไม่มีอะไรมันชัดเจนเหมือนก่อนหน้านี้ผมกลับไปจมอยู่กับภาพของพี่สองและน้ำขิงในหัว พวกเราเดินมาถึงห้องเรียนแต่ผมกลับยังไม่สามารถสลัดภาพนั้นออกไปได้เลยแม้แต่น้อยในหัวยังเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจข่าวลือจะเป็นเรื่องจริงไหม ผมถามตัวเองในใจแต่คำตอบก็ไม่มี ใจของผมยังคงร้อนรนและไม่สงบแม้ว่าพยายามเก็บซ่อนไว้แต่ในความรู้สึกลึกๆก็ยังคงกลัวว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้
จบคลิปแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ